ใครที่กังวลเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำ ต้องลองนี้เลยค่ะ ชูเนมไฮซันผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้นะคะ รวมสารอาหารบำรุงผิวเข้มข้นนะคะ มีสารสกัดจากส้มแดง สารสกัดมะเขือเทศนะ สารสกัดจากเปลือกสนนะ ดีอัลฟาโทโคฟิรอลอะซิเตต สารสกัดพริกไทยดำนี่เห็นไหม คือเขามีสารสกัดจากส้มแดงแล้วก็มะเขือเทศนะคะ ช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะ มีวิตามินซีนะคะ ช่วยเสริมเกราะปกป้องผิวจาก ยู วี นะคะ บำรุงลึกถึงเซลล์ผิวนะ ให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็สุขภาพดีนะคะ เนี่ย วิธีทานก็ง่ายมากเลยนะคะ แค่วันละ หนึ่งแคปซูลนะคะ เนี่ย หนึ่งแคปซูลเนี่ยนะคะ หลังอาหารเช้านะ ทานต่อเนื่อง ผิวดูกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ อยากมีผิวสวย สุขภาพดีนะคะ ต้องชูเนมไฮซันค่ะ เนี่ย วิธีทานวันละหนึ่งเม็ดหลังอาหารเช้า ดื่มน้ำตามมากๆ เพื่อช่วยดูดซึมสารอาหารนะคะ ได้ดีขึ้น นี่ อืม แค่วันละหนึ่งเม็ดนะ ประโยชน์ที่เราจะได้รับนะคะ ก็คือ หนึ่ง ช่วยลดเลือนกระฝ้าจุดด่างดำจากวิตามินซีนะคะ ตัวนี้ สารสกัดจากส้มแดงมะเขือเทศนะคะ สอง ช่วยปกป้องผิวจากรังสี ยู วี นะคะ จากแสงแดดแล้วก็ด้วยสารสกัดนะคะ เขาก็จะมีวิตามิน อี ด้วยนะคะ สาม ช่วยชะลอวัยแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยปกป้องป้องกันผิวหมองคล้ำนะคะ สี่ บำรุงผิวให้แข็งแรงนะ แล้วก็สุขภาพดีลดการอักเสบของผิวนะคะ ห้า ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวนี้ นี่ จิ้มลิงก์สั่งซื้อมาลองกันได้เลยค่ะ